สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Cartoonomics Podcast ผมเต็มยศปานเดชพงศ์ครับ episode นี้เราจะกลับมาคุยกันเรื่อง Adverse Selection อีกครั้งนะครับ จากที่คราวที่แล้วเนี่ยดรกำพลได้มาเล่าให้ฟังเรื่อง Adverse Selection นะครับ แล้วก็ได้ยกตัวอย่างของตลาดประกันสุขภาพ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับอีกตัวอย่างหนึ่งคือเป็นตลาดของรถมือสองนะครับ จากบทความของ Professor George Akerlof นะครับ ซึ่งเป็นนักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลปี สองพันหนึ่ง ก็มีเกร็ดเล็กน้อยนิดนึงนะครับ George Akerlof เนี่ยก็เป็นสามีของคุณเจเน็ต เยเลนนะครับ ซึ่งเป็นอดีตประธานของเฟดแล้วก็ปัจจุบันเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังของประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ ในบทความนี้นะครับที่ชื่อว่า The Market for Lemons Quality Uncertainty and the Market Mechanism ตีพิมพ์ใน Quarterly Journal of Economics นะครับ ศาสตราจารย์ Akerlof ได้ยกตัวอย่างความไม่สมบูรณ์ของข้อมูลในตลาดรถยนต์มือสอง ความไม่สมบูรณ์นี้นะครับนำมาซึ่งความไม่แน่นอนของคุณภาพรถยนต์ในตลาด เนื่องจากเจ้าของรถมือสองที่มีคุณภาพดีไม่นำรถยนต์มาขาย ทำให้ในตลาดรถมือสองเนี่ยมีแต่รถคุณภาพต่ำ เป็นปรากฏการณ์ที่ Akerlof เรียกว่ารถคุณภาพต่ำทำให้รถคุณภาพดีไม่มีที่อยู่ในตลาด เรามาดูกันนะครับว่าปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ในบทความนี้ Akerlof เรียกรถมือสองคุณภาพไม่ดีว่า lemons นะครับ ซึ่งเป็นคำแสลงภาษาอังกฤษ หมายถึงของมีตำหนิ หรือของที่คุณภาพไม่น่าพอใจ แล้วก็เรียกรถมือสองคุณภาพดีว่า peaches ซึ่งเป็นคำศัพท์แสลงเช่นกันนะครับ แปลว่าของคุณภาพดี ในตัวอย่างที่จะคุยวันนี้นะครับ ใช้ภาษาไทยขอใช้ภาษาไทยตรงๆว่ารถห่วยกับรถดีแล้วกันนะครับ เพื่อความง่ายดายชัดเจนในการพูดคุย ในตลาดรถมือสองมีคนอยากซื้อ แล้วก็มีคนอยากขายนะครับ สมมุติว่าในตลาดรถมือสองมีคนอยากขายรถดีกับอยากขายรถห่วยอย่างละครึ่ง ขายรถแบบเดียวกัน แต่ด้วยข้อมูลหรือความรู้ที่จำกัดเกี่ยวกับรถยนต์นะครับ คนอยากซื้อรถอย่างเราๆท่านๆเนี่ยแยกไม่ออกหรอกว่าคันไหนเป็นรถดี คันไหนเป็นรถห่วย แน่นอนนะครับ คนอยากซื้อก็อยากได้รถดี ไม่มีใครอยากได้รถห่วยนะครับ ส่วนคนขายรถเจ้าของรถดีก็ต้องอยากได้ราคาสูง เพราะใช้รถถนอมเสียค่าใช้จ่ายดูแลรถไปเยอะนะครับ ส่วนเจ้าของรถห่วยใช้รถมาคุ้มแล้วแถมไม่ค่อยได้ดูแลรถด้วย ก็สามารถขายรถในราคาถูกกว่าได้ สมมุตินะครับ ถ้าเขาตั้งราคาไว้ในใจว่าเจ้าของรถดีขายจะขายรถที่ราคา ห้าแสน บาท ส่วนรถห่วยตั้งราคาไว้ที่ สามแสน บาท ส่วนผู้ซื้อนะครับ เมื่ออยากจะซื้อรถก็ไม่รู้ว่าคนไหน จะขายรถดีคนไหนจะขายรถห่วยก็อาจจะคิดในใจว่าในเมื่อในตลาดเนี่ยมันมีทั้งรถดีและรถห่วยปนกันครึ่งๆเพราะฉะนั้นก็อาจจะตัดสินใจเสนอราคากลางๆไว้เพื่อไม่ให้เสียเปรียบเกินไปนะครับก็จะเสนอราคาที่ สี่แสน บาทซึ่งเป็นราคาเฉลี่ยของราคารถดีและราคารถห่วยที่ราคา สี่แสน บาทนี้นะครับเจ้าของรถดีเห็นก็เดินหนีแล้วครับรถคันนี้รักเหมือนลูกนะครับมาเสนอราคาถูกๆแบบนี้ไม่ขายหรอกนะครับส่วนเจ้าของรถห่วยก็ดีใจกระโดดเข้าใส่เลยครับอยากจะขาย สามแสน มีคนเสนอราคา สี่แสน ก็แน่นอนครับรีบตะครุบทันที มาถึงตอนนี้นะครับรถมือสองที่เหลือในตลาดก็จะเหลือแต่รถห่วย เพราะว่าคนที่จะขายรถดีอยากจะขายที่ ห้าแสน แต่ว่าผู้ซื้อตั้งราคาที่ สี่แสน เนี่ยเขาก็ไม่อยากจะขายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเหลือแต่รถที่เป็นรถที่ไม่ค่อยดีนักหรือรถห่วย เมื่อผู้ซื้อนะครับซื้อรถไปปุ๊บก็จะรู้ว่าเอ๊ะรถที่ได้มาเนี่ยเป็นรถที่คุณภาพไม่ดีผ่านการชนผ่านการลุยน้ำผ่านการซ่อมมาไม่รู้เท่าไหร่นะครับซื้อมาแล้วก็ต้องซ่อมอีกไม่รู้จักจบจากสิ้น ที่จ่ายไป สี่แสน ตอนซื้อรถตอนนี้ก็มาจ่ายค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอีกนับไม่ถ้วนครับสุดท้ายนะครับในกรณีที่เลวร้ายที่สุดก็คือจะไม่มีใครอยากซื้อรถมือสองแล้วนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายโดยรวมเนี่ยมันเหมือนกับซื้อรถคันใหม่เลย ทำให้ไม่มีคนซื้อตลาดมือสองตลาดรถมือสองก็จะหายไป อันนี้เป็นกรณีเลวร้ายที่สุดสาเหตุหลักที่ทำให้ตลาดรถมือสองต้องล้มเหลวก็คือความไม่สมบูรณ์ของข้อมูลซึ่งเป็นสาเหตุเดียวกับตลาดประกันสุขภาพที่ดร.กำพลได้เล่าไว้ในคราวที่แล้วนะครับทำให้เกิดความไม่แน่นอนของคุณภาพรถที่เราจะได้ทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่ารถห่วยไล่รถดีออกจากตลาด ทุกท่านก็คงพอคิดนะครับว่าเอ๊ะถ้ามันไม่มีวิธีแก้เลยเนี่ยคงเราคงไม่เห็นตลาดมือสองในปัจจุบันนี้ วิธีแก้ที่ใช้กันนะครับก็คือการที่เจ้าของเนี่ยจะส่งสัญญาณว่ารถตัวเองเป็นรถดีด้วยการประกันคุณภาพนะครับออกวอรันตีต่างๆซึ่งหลายๆบริษัทก็ทำทำประเภทนี้นะครับก็คือมีการให้วอรันตีกับรถนะครับรถมือสอง ถ้ารถมีปัญหาก็จะออกค่าใช้จ่ายให้จัดการซ่อมให้นะครับเป็นวิธีที่บริษัทรถมือสองใช้ในการแก้ปัญหานี้ อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือการที่ผู้ซื้อพาช่างนะครับที่มีความรู้ไว้ใจได้เข้าไปช่วยดูรถเพื่อจะตีราคารถได้ถูก ขอบคุณที่ติดตาม Cartoonomics Podcast อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ